ตุนมากะพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากะพอยได้เลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม UgPhone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ MVP ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่1เท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่าเลยนะครับตัว MVP เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผม
ลูกเต๋าเราเก็บข้ามวันได้ไหมเก็บได้ครับ เกมนี้วิธีการทำให้เร็วก็คืออย่าไปเลือกเยอะฮะ อันไหนอยู่ใกล้ก็กดไป โอเค แล้วก็ ธรรมดาไป การ์ดบอสใส่3ใบตอนมังกรออกมามันเท่ไหมยังไม่เสร็จเลยครับนี่อีก2โอเค แล้วกัน2 1ตารางจำเป็นไหมกับไนคิ จำเป็นครับ เนี่ยคุณจะได้เหรียญทอง15ถ้าคุณผ่านตาหนึ่ง มันมีนี้เกมทั้งหมด3จุดใช่ไหมคุณจะได้15ส่วนเหรียญเงินเนี่ยมันไม่ได้ทั้งหมดหรอก ก็จะได้ประมาณ10 ผมว่าใช้ประมาณสักหมด 20,000 กว่าถึงให้ได้ให้จบให้ได้รอบนึง แล้วให้ได้คุ้มๆเล่นเอาเงินไปซื้อเต่ามาเล่นมินิเกมแบบนิ่งๆดีกว่าผมว่าน่าจะ work กว่าอีกทั้งคุณได้รอบด้วยหมายถึงว่าคุณไปเล่นลูกเต๋าเนี่ยคุณหมุนรอบนึงคุณก็ได้ด้วยได้จำนวนรอบเอาไปแลกของอีก ไม่ต้อง pre-order หรอกผมคิดว่าไม่ต้อง pre-order หรอก คุณก็สามารถหาการ์ดเบนนี่มารู้ได้แค่คุณเอาตังค์ไปซื้อลูกเต๋าครับ ในโล่เผาเลือดใส่การ์ดดูดเลือดใหม่จะดูดไหมไม่ดูดครับ1การ์ดดูดเลือดในโล่เผาเลือดดูดได้ไหมไม่ดูดครับ2การ์ดรีเลือดใหม่มันรีแบบไหนครับมันรีแบบเผาเลือดได้ไหม ไม่ได้ครับ นัดการ์ดใหม่และการ์ดเก่า ไอสถานะรีเลือดเนี่ยมันมีมานานแล้วกับการ์ดฟาโรหรือมันมีมากับโล่อันนี้ สถานะเดียวกันครับคือทุกๆ5วิจะรีกี่เปอร์เซ็นต์ มันมีมานานแล้วครับซึ่งมันไม่บวกครับไม่ต้องห่วง การ์ดดูดเลือดอันไหนครับการ์ดดูดเลือดอันไหนเหรอ การ์ดอันใหม่เหรอ การ์ดพวกนี้จะหายไหมไม่น่าหายครับภาษี 20% ควรเก็บเงินเลยไหมฮะ เก็บไว้ก็ได้ครับวันนี้วันเสาร์แล้ว ถ้าเล่นใส่คีแลกการ์ดคี damage 6% ดีไหม กูเขียนไว้ข้างบนเนี่ย ดูหน่อย ไม่ดีครับการ์ด final คี 16% ไม่ดีครับ ไม่ดี แต่ไม่อยากอธิบายยาวว่าทำไมถึงไม่ดีเอาเป็นว่ามันไม่ดีแล้วกัน ตอนไหนจอต้อง off ไฟไหม off ไฟก็ดีครับ ลูกเต๋าที่ซื้อมันรีทุกวันไหมรีทุกวันครับ ช่วงนี้ควรหยุดทำตัวแล้วเอาไปลงกิจกรรมก่อนไหม ถ้าคุณไม่มีการ์ดมาดุก คุณควร หยุดแล้วไปหาการ์ด เบนนี่มารู้ครับ แต่ถ้าคุณมีการ์ดมาดุกอยู่แล้ว เป็นผมผมจะไม่ทำเพิ่มอย่างมากผมก็จะเอาการ์ดมาดุก1ใบไปยัดสมุด แล้วการ์ดมาดุกอีก2ใบก็เก็บไว้ผมจะหาการ์ดเบนนี่มารู้แค่ใบเดียว ถ้าผมเป็นสายฟรีนะ ตอนเลี้ยงต้องไปจับอีกไหมซื้อมาแล้วได้เลยซื้อแล้วได้เลยครับ โอ้ย คืนเงินส่วนต่างคืนอะไรครับคืนเงินส่วนต่างในกรณีที่เราซื้อชุด ในกรณีที่เราซื้อชุด เฮ้ยหมูอ่ะ ในกรณีที่เราซื้อชุดซีสุครับได้การ์ดละกี่ใบ การ์ดบอสใหม่ได้มา3ใบครับ อันนึงนะฮะอันนึง หมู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  เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว ตรงกูตรงกูอย่าบอย ใครโทรมาวะ เออ ตอนนั้นเดี๋ยวพี่โอนเอาออกมาหมดแล้วเดี๋ยวพี่เข้าไปเปลี่ยนให้น่าจะเป็นบัญชีเก่าพี่โอนเข้าไปให้ เดี๋ยวพี่ ใช่ถูกต้องให้มันเหลือ100,000ถูกต้องถูกต้อง เออ โอเคโอเค อดแดกไอ้สัส สวัสดีคุณต้นซี่ซีพีครับขอบคุณที่สมัครFC นะครับแป๊บหนึ่งนะ ปรับวงเงินใน TM ทีมอยู่ นี่ยี่ห้ออะไรขอบคุณค่ะ คืออะไรวะ
ไปแล้ว
เปล่า เดี๋ยวไปกดเงินออกมาให้ สวัสดีคุณวัชรินทร์ครับผมลองซื้อ SRM ตัวนี้เข้ามารอฟังความรู้เกี่ยวกับเกมและคริปโตเลยครับ SRM ซื้อตอนเท่าไหร่ครับอย่าไปซื้อตอนที่นู่นนะ SRM เราจะไปดวงจันทร์แล้วครับโอเค ถ้าเสียก็อย่ามาโทษกันนะครับผม ถ้าเวลามาถามผมว่าซื้อตัวไหนผมจะบอกตัวที่ผมซื้อนะ ผมจะไม่ได้มานั่งไกด์ว่าตัวนั้นสี่ตัวนั้นสี่เพราะว่านู่นนี่นั่นผมจะพูดแค่ว่า ผมซื้อตัวนี้คุณจะซื้อตามหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่ ผมขายแล้วนะ ผมจะบอกอย่างนี้นะคือมันก็ว่า เราก็ลงทุนร่วมกันพูดอย่างนี้ดีกว่า คือผมซื้อเพราะว่าอ่ะคุณจะผมซื้อตัวนี้อยู่ราคานี้คุณจะซื้อตามก็เรื่องของคุณผมขายแล้วนะคุณจะขายไหมก็เรื่องของคุณเพราะว่าผมไม่ได้เป็นเจ้าของเหรียญเลยผมอะไรผมก็แค่เป็นนักลงทุนครับ โอเค สัตว์เลี้ยงไม่ถาวรเหรอสัตว์เลี้ยงถาวรครับ การ์ดฟ้าส่วนหัวอันใหม่ดีไหมเบนเดมารุดีครับขอถามเหตุผลหน่อยได้ไหมว่าชิสุไม่ดี เหตุผลที่ชิสุไม่ดีก็เพราะ ค่า critical damage เนี่ยจะถูกบวกเข้าไปในส่วนของค่า crit damage bonus เอาง่ายๆสมมุติเราตีธรรมดา100เราตี cri 200ถูกต้องไหม cri จะเพิ่มเข้าไปอีก 16% จาก200ก็จะเป็น216ซึ่ง216เนี่ย เราสามารถหาค่า critical damage เนี่ยไม่ใช่สิ ซึ่ง 216% เนี่ย216 damage เนี่ยจะไปถูกคูณกับ Final P Damage Bonus อีกครั้งหนึ่งทับเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ฉะนั้น ค่า crit damage เนี่ย ที่เราใส่เข้าไปเพิ่มเนี่ยมันจะไม่คุ้มอยู่ด้วย2กรณี 1 ค่า crit damage เราเยอะอยู่แล้ว 2 ค่า crit damage จะไม่ถูกคูณจะถูกค่า Final P Damage คูณทีหลังซึ่งมันทำให้ค่า crit damage เป็นค่าที่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถึงแม้ตัวเลขจะเยอะ ค่า Attack ธรรมดายังดูจะคุ้มกว่าซะอีกเพราะว่า Attack ธรรมดาไปคูณเปอร์เซ็นต์แล้วค่อยไปคูณ crit damage สมมติมันมีการ์ดที่บวก Attack เปอร์เซ็นต์ 8% สมมติคุณมีการ์ดใบหนึ่งบวก Attack เปอร์เซ็นต์ 8% สมมติคุณ damage 100 Attack เปอร์เซ็นต์บวก 8% เป็น108 108สมมติคุณไม่ได้ใส่การ์ดชิสุที่บวก crit damage 200% มันก็จะเป็น108คูณ 200% เป็น216แต่ถ้าคุณใส่การ์ดชิสุบวก 16% damage คุณ100คุณ cri 200% ใช่ไหมแล้วบวก 16% ก็จะเป็น216หมายความว่าอย่างน้อยๆการ์ด Attack เพียงครึ่งเดียวก็มีมูลค่ามากกว่า crit damage แล้ว โอเค การ์ด Attack เปอร์เซ็นต์ที่ให้ค่าเพียงครึ่งเดียวก็มีความแรงมากกว่า 16% อยู่แล้ว แล้วข้อที่2ที่คุณควรจะต้องระลึกก็คือ crit damage จะแสดงผลก็ต่อเมื่อคุณตี cri ถ้าคุณไม่ cri อ่ะ การ์ดนั้นก็จะไร้ค่าทันที ผมพูด2ข้อนี้ให้คุณคิดละกันที่เหลือคุณก็ไปคิดเอาเองต่อ เพราะว่าผมเถียงไปใน Official หลายคนแล้ว แล้วก็เถียงกับกูสะบั้นหันแหลกูก็เหนื่อยหมดพลัง สุนะส่วนต่างคืออะไร สมมุติว่าคุณอยากได้ชุดสุนะ คุณซื้อเนี่ยณตอนนี้คุณจะเห็นว่ามันเป็นราคา 1,600 ถ้าคุณยังไม่ได้ซื้อ แต่ผมเนี่ยซื้อ 3,000 ผมอะซื้อมาราคา 3,000 บาท ทีนี้ อ้าวแต่คนช่วงนี้เขาซื้อ 1,600 อ่ะเขาก็ได้กำไร 1,400 ดิไม่ใช่ครับ ผมมาซื้อ 3,000 จริง แต่ณวันสุดท้ายที่กิจกรรมนี้จบก็คือวันที่10 เดือน 10ไม่ว่าสมมติราคามันอาจจะเหลือ300สมมุติว่าราคามันเหลือ300เงิน 2,700 ที่ผมโอนเข้าไปจะถูกเพิ่มเข้ามาให้ผมเป็นเพชรฟ้า นั่นแหละนี่คือส่วนต่างคืนที่ว่า มีขาไมเคิลพี 12% กับเดียโบไหนดีกว่า เดียโบครับ วันนี้ไม่กินลิปตันเหรอลิปตันกินครับ ที่ได้การครบ3ใบยัง น่าจะได้ครบประมาณทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มวันนี้ครับ ผมกัดใบนี้ใบเดียวเหลืออีกประมาณ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็2 ทุ่มพอดี2 ทุ่มฮะผมน่าจะได้ครบ ถ้าไม่ติดอะไรก็อาจจะใส่กิวออาจจะใส่ลงกิวอให้มันอลังการงานสร้างบูมบูมอะไรอย่างนี้แต่ไม่รู้ว่าแหลกเกินมานะ ไม่ใช่ใส่เข้าไปแล้วไอสัตว์กระตุกก็ไม่เอานะ พี่บุ๊คคิดยังไงกับการผูกขาดของ CP ก็ไม่ชอบครับ ผมก็ไม่ชอบการผูกขาดของ CP แต่ผมก็ไม่ได้ติดเรื่องที่ว่า คนที่ฉลาดจะมีโอกาส คนที่ฉลาดคือโลกนี้มันเป็นโลกของทุนนิยมครับ คือผมพูดงี้ดีกว่า คนเราเนี่ยมันเอาใจยาก คนเราต้องการ การที่ตรวจสอบได้ เช่นคนเราต้องการคริปโตเพราะอะไรเพราะมัน decentralize ก็คือมันไม่มีตัวกลาง มันสามารถตรวจสอบได้มันไม่ต้องมีใครมาควบคุม อันนี้คือคนที่เล่นคริปโตนะ คนที่เล่นคริปโตชอบนี้มากเลยมันไม่มีตัวกลางมันตรวจสอบได้หมดมันไม่มีใครมานั่งควบคุมมันไม่มีเจ้ามือมันไม่นู่นนี่นั่น แต่พอโดนโกง ก็คือ อาจจะไปเข้า DeFi อาจจะไปนู่นนี่นั่น แล้วเห็นผลตอบแทนเปอร์เซ็นต์ของการลงทุน DeFi มันเยอะมากๆโห 10,000% อะ ลงทุนได้ 10,000% อะแล้วโดนโกง ก็ร้องโอ้ยโดนโกงเฮ้ยฉันโดนโกง เฮ้ยคุณต้องมารับผิดชอบนะมันต้องมีหน่วยงานที่มาดูนะกลต.ต้องเข้ามาดูนะอ้าวไอสัตว์มึงก็บอกเองว่ามึงไม่อยากให้เขามายุ่ง นี่คือความเอาแต่ใจของมนุษย์เว้ย เอ้ยฉันไม่อยากได้นายทุนที่มารวบกิน ฉันไม่อยากได้ CP ที่มันเป็นนายทุนที่กินรวบผูกขาดตลาด แต่ CP ก็ทำให้ราคาสินค้าหลายๆอย่างถูกเพราะว่าเขาผลิตโดยใช้วิธีการแบบ OEM คือผลิตในเชิงโรงงานอุตสาหกรรมคุณลองคิดดูว่าตั้งแต่ละเจ้าในโลกอ่ะ ในประเทศอ่ะอาจจะไม่ใช่ CP ก็ได้อาจจะเป็น OTOP A OTOP B OTOP C มันไม่มีการผูกขาดเลยนะ แต่ทีนี้มันไม่มีมาตรฐานเลยมันไม่มีมาตรฐานอะไรเลยมันไม่มีการตรวจสอบมันไม่มีมาตรฐานมัน ไม่มีความปลอดภัยเพราะว่าต่างคนต่างนั่นก็ ทำแยกกันทำหมู่บ้าน A ใช้มือใช้ตีนเหยียบผักเอาไปผักดองหมู่บ้าน B ทำมังคุดกวนมังคุดตวนถุยน้ำลายลงไปในมังคุดแล้วแม่งสกปรก ประมาณนั้นคือผมไม่ได้ติดคือผมไม่ได้ชอบที่ CP เขาทำนะแต่ผมกำลังจะบอกว่า โลกนี้มันคือการแข่งขัน มันคือทุกอย่างในโลกที่คุณกำลังอยู่เนี่ยคุณเกิดมาคุณก็แข่งขันแล้ว แค่คุณเกิดมาคุณก็ไม่เท่าเทียมกันแล้ว แต่ผมสนับสนุนเรื่องประชาธิปไตยนะครับทุกคนเท่าเทียมกันทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นแต่เรื่องที่มันไม่เท่าเทียมหมายถึงว่า คุณเกิดมาคุณก็ไม่เท่าเทียมแล้ว บางคนเกิด บำรุงราษฎร์บางคนเกิดโรงพยาบาลราชวิถีบางคนเกิดโรงพยาบาลรัฐบางคนเกิดในรถแท็ก